สบายดีสบายดีท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเนาะ อันนี้เฮาก็พามาเบิ่งบรรยากาศสวนเนาะ ซึ่งเฮาได้ขุดคลอง รอบสวนบริเวณสวนกล้วยสวนทุเรียนเฮานี่แหละ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ยามบ่ายๆเนาะ จาก4 โมงแลงเนาะ หลังจากที่ว่าเฮา ได้ขุดขอกขุดคลองแล้ว ก็ต้นกล้วยต้นนี้ก็ สีงามเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เฮาขุดคลองแล้วก็ปล่อยน้ำใส่เนาะบริเวณหัวบริเวณสวนนี่แหละ มันก็จะมี น้ำหล่อเลี้ยงพอสมควรเนาะ ใน บริเวณหัวบริเวณสวนเฮานี่แหละ ต้นกล้วยเฮาก็จะเขียวเนาะ รวมทั้งต้นทุเรียนเฮาต้นเงาะเฮา ต้นบักม่วงเฮา บริเวณหัวบริเวณสวนเฮาเนาะ เฮาก็ได้ ล้อมรั้วเป็นกำแพงไว้เนาะ เพื่อว่ากันขโมยในระดับหนึ่งเนาะถึงว่ามันบ่กันได้หลายมันก็ พอมีระดับหนึ่ง ที่พอสมควรนั่นแหละ ก็ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างเนาะ อันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตของ เกษตรกรยุคใหม่เนาะอยากให้ เป็นแนวทางนำไปใส่นำไปปฏิบัติเนาะ เพราะว่าเฮาสิบ่ปลูกพืชเชิงเดียวเนาะอันนี้เฮาก็จะมีปลูกกล้วยปลูกถั่วปลูกทุเรียนปลูกเงาะเนาะ ผสมผสานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ สำหรับกล้วยเฮาก็ได้ผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะ รวมถึงสภาพ ของดินฟ้าอากาศนี่ช่วงนี้มันเป็นเดือน 4เดือน 5เมษาเนาะ บริเวณ สวนกล้วยสวนทุเรียนเฮานี่ตอนนี้เฮาก็ได้ลงปล่อยปลา ประมาณ บ่ธรรมดาเลยเนาะ ตอนนี้เนาะเพราะว่าเดือนนี้มันก็เข้าเดือนเมษาแล้วเนาะ สำหรับความแห้งแล้งความร้อนนี่มันก็มีธรรมดา ว่าปีนี้เฮาก็ได้ รดน้ำรดใน ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิปล่อยไก่ เป็นอิสระเสรีตรงนั้นเฮาก็สิขยายกล้วยให้มันเต็มไปเนาะ บริเวณหัวบริเวณสวน ต่างๆอ่ะกล้วยเฮาก็ติดหมากติดหน่วยละ มันอาจจะบ่สมบูรณ์แต่มีต้นบักเขียบต้นน้อยหน่านำเนาะ ประมาณทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละบริเวณหัวบริเวณสวนเนี่ย เฮาก็รดน้ำรดในไว้ มี ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ จะเกี่ยวต้นข้าวโพดน้ำเด้อเจ้านายเอ้ย กล้วยแห้งมักเนี่ย เห็นบ่ต้นงามๆต้นหนึ่งเนี่ย
เขาขวดต้นนี้เหมือน
ตกลงมาเกี่ยวหญ้าให้ควายคือให้งัว ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่เด้อดิ หาผู้สาวเบิง
ไปสักอย่าง
คนมาหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยู่ นี่คือคนเลี้ยงควายนะครับ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า กลัวจะไม่รวยปีนี้ขอมีสัก10 ล้าน เกิดมาครั้งเดียวสั้น
เดี๋ยวไปเลย
อันนี้กระเบิงต้นทุเรียนเฮาใหญ่ๆงามเนาะ ทุเรียนบ้านนา ผสมผสาน คนนี้แถวคู่นี่ ปักทั่วกับเบิ้งแล้วว่ามันเล่าใส่กันเด้ เอาไว้ให้ต่ำเนี่ย
โอ้ขา
ป่าก็อย่าไปมุดเอาป่าเด้ บอกแห้งหลายแหละมันตื่น คนเนี่ยสิมาตื่น ย่ามบ่มีแล้วมันก็มันลอยอีกแล้ว
คือดู
เติมน้ำไปก่อน
ผมว่ากัดทำตัวคน
ไว้นี่กัดขำคนอื่นไปเนี่ย เอาเมื่อกี้กูเห็นมึงรถพอวอขึ้นมา
เฮ้ยเจ้าของสวน
หาหมองจอดบ่ได้บ่ ถือน้ำมาเขียวตัว ใส่ตัวกระสอบหนึ่ง กินมือละสอบนี่กับพี่แหละตัว
แล้วออกลูกเป็นตอน
พอแข้งมึงเกิดศาสตร์นี่
โง่เทียนออกอยู่ดิ
เอา เดี๋ยวมาเกี่ยวต้นบักทุเรียนกับพ่อ บักต้นบักงอเด้อข้างหน้าเด้อ ตัดทิ่มแล้วบ่ได้กินเด้
โตเกียวว่า กอง
น้ำมากไอ้โรคมุดเดือดข้องอีกแหละ
อยู่ที่ข้างหน้าอยู่
สำหรับคลิปนี้เขาก็สิได้ปิดไปซ้ำนี่เนาะท่านผู้ชมเอ้ยขอมาติดตามเป็นหลายเด้อ ใจสิพานยอดซับสไครต์แล้ว ซอยแหน่ซอยแหน่ สิผ่านยอดพันแล้ว เบิ่งแนวมีประโยชน์นี่ท่านผู้ชมเอ้ยเกษตรกรยุคใหม่เนี่ย แนวมีประโยชน์นี่ บ่แม่นเขาตำแก้วกับเบิ่งเขาเป็นหาหมื่น เบิ่งแนวมันนี่มีประโยชน์นี่
มันก็เกี่ยวหญ้า
เออ คนเกี่ยวหญ้าจั่งซี้ก็มีประโยชน์ ตำป่นนี่ซื่อ อย่าไปเบิ่งคักหลายกระดอกกระเดี้ยเถาะ เบิ่งแนวมันมีประโยชน์นี่ ไปบอกพี่บอกน้องเฮ็ดนี่
เกี่ยวหญ้าให้กล้วย
เออ อยากกินบักทุเรียนหาเป็นหน่วยก็ได้กิน อยากกินกล้วยก็ได้กิน บักเงาะก็มี บักฮวงก็มี บักกล้วยก็มี บักถั่วก็มี อยากตำบักถั่วปิ้งปลาดุกก็มี แต่ว่ากบบ่มี เขาลักไปสแต็กหมดแล้ว <laughs> เนี่ย เบิ่งคนเกี่ยวหญ้า คักแท้เด้นี่ คุณน่ะ ไก่สองโตเห็นบ่ท่านผู้ชมเอ้ย ไข่ทุกมื้อ
ไก่มื้อละสองเทื่อ
ไก่มื้อละสองเทื่อ เช้ากับเที่ยงบ่าย ยามมื้อเช้าตัวหนึ่ง ยามมื้อบ่ายตัวหนึ่ง ไข่เต็มตู้เย็นแล้วเด้ บอกภรรยาเด้อ เอาอยู่